ไม่ ผมไม่ได้รักคุณแล้ว เราหย่ากันเถอะ
หนูยอมเป็นคนเลวเพื่อให้เราได้รักกันค่ะ สวัสดีค่ะ นาวเองนะคะ รับบทเป็นแม่ขลาค่ะ ในละครเรื่องแม่เบี้ยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอสกันตพงศ์บำรุงรักครับแหมเมื่อกี้อินไปหน่อยครับ เป็นบทจากละครเรื่องแม่เบี้ยนะครับ ในเรื่องเนี่ยผมรับบทเป็นชนะชนนะครับผม ก็ต้องบอกว่าแม่เบี้ยเวอร์ชัน2021 เนี่ยมีความแตกต่างมากๆจากละครหรือว่าภาพยนตร์แม่เบี้ยในอดีตในทุกมิติเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการ ลงรายละเอียดของตัวละครแต่ละตัวทั้ง part อดีต แล้วก็ part ปัจจุบันนะครับ หลายๆคนดูอาจจะงงและสงสัยว่าทำไมชนะชนกับเมขลาเจอกันแล้วถึงรักกันแบบดูดดื่มเหลือเกิน ในเวอร์ชันนี้เราได้อธิบายไว้ทั้งหมดเลยนะครับ แถมได้อธิบายปมของทั้งสองคนเนี่ยที่ถูกหล่อหลอมมาว่าทำไมเขาถึงโตมาเป็นคนแบบนี้
ทำให้ความรู้สึกของตัวละครในแต่ละตัวมันมีที่มาแล้วก็มีที่ไป
อันดับแรกเลยเนี่ยในเรื่องนี้เหมือนว่าเราไม่มีพระเอกนางเอก ไม่ได้มีตัวโกง ไม่ได้มีตัวดี ทุกคนมีความขาวดำเทา ไม่มีใครในเรื่องนี้ขาวล้วนดำล้วนหรือว่าเขาเรียกว่าดีสุดหรือว่าเลวสุด แต่ว่าทุกคนมีความเทาหมด มันก็จะมีความเป็นมนุษย์มากๆ
เรื่องนี้ก็จะขยายความเป็นคุณหรือว่างูด้วยค่ะว่างูเขาเนี่ยมี ที่มาที่ไปยังไงมายังไงทำไมต้องมาอยู่ในบ้านหลังนี้ทำไมต้องคอยเตือนแม่ขลาคอยห่วงแม่ขลาเป็นชู้หรือเปล่าเป็นแฟนแม่ขลาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องนี้ก็จะขยับขยายความเป็นคุณว่าคุณเขามีที่มายังไงแล้วมีความหมายว่ายังไงสำหรับตัวนาวเองแล้วเนี่ยนะคะคุณเขามีความหมายว่า เขาเป็นเหมือนผู้ใหญ่คนหนึ่งที่คอยเตือนคอยชี้แนะ คอยแบบดูแลไม่ให้เราเดินไปในทางที่ผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสังเกตก็คือเวลาจะมีเรื่องร้ายๆอะไรเข้ามากับตัวเมย์เนี่ยคุณเขาก็จะมาเตือนตลอดเขาอาจจะพูดไม่ได้แต่เขาแบบแต่ด้วยความที่เราอยู่กับคุณเขามาตั้งแต่เด็กๆเราก็จะรู้ได้ว่าอ๋อคุณมาบอกคุณมาเตือนคุณมาแบบ มาคอยชี้แนะว่าอย่าทำแบบนี้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็การเขียนบทในเรื่องนี้นะครับ เราก็จะเล่นกับสภาพจิตใจคนดูครับ คุณผู้ชมจะได้รุ้นแล้วก็ได้ที่สำคัญเลย คุณผู้ชมจะได้สะท้อนมุมมองของตัวเองต่อเหตุการณ์นั้นๆ ซึ่งถ่ายทอดผ่านตัวละครว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์เหล่านั้นเนี่ย เราจะตัดสินใจเลือกแบบไหน แล้วเราก็จะ สามารถเขาเรียกว่า เห็นในมุมของตัวละครได้มากขึ้นไปอีกเพราะว่าเขามีอดีตซึ่งต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองว่าฉันทำแบบนี้เพราะอดีตเป็นแบบนี้ฉันทำแบบนี้เพราะเป็นเหตุนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วการตัดสินใจเหล่านั้นเนี่ยเราจะสามารถใช้ชีวิตกับผลกระทบที่มันจะตามมาได้หรือเปล่าผมว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมถ้าดูแล้วสะท้อนกลับมามองตัวเองในมุมนี้ครับ
สำหรับข้อคิดในเรื่องเนี่ยนาวคิดว่าถ้าใครได้ดูตั้งแต่ต้นน่ะได้ข้อคิดอะไรแบบเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของพี่รถเมย์มากกว่า เพราะว่าจากที่นาวได้ดูนะคะคุณแม่ของพี่รถเมย์ก็คือจะแบบคอยบอกคอยสอนคอยเตือนสติสำหรับตัวนาวเองแล้วเนี่ยก็คงเป็นข้อคิดให้กับใครหลายๆคนที่กำลังจะอยู่ในเวนี้ในทางนี้แล้วรู้สึกว่า มันแบบมันช้ำใจเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเป็นไปได้ถ้าถอยออกมาได้นาวว่ามันก็ดีเพราะว่ามันก็จะได้ไม่ต้องเจ็บไปทั้งทุกๆฝ่ายแต่ด้วยความมันเป็นละครนะเนอะ ตามบทประพันธ์ตามบทโทรทัศน์แล้วมันก็ดำเนินไปในทางของมันแต่จริงๆแล้วมันก็มีจุดจบ มีกรรมที่ได้รับมีผลกระทบที่ได้รับอยู่แล้วนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเหลืออีกแค่2ตอนสุดท้ายแล้วพีคในพีคแน่นอนค่ะมาลุ้นกันนะคะว่าตอนจบจะเป็นแบบไหนเพราะว่าเรื่องนี้เราถ่ายทำกันไว้2เวอร์ชันนะคะมาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ
หลายๆคนที่ติดตามละครเรื่องแม่เบี้ยมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนใกล้จบ
ก็อาจจะสงสัยนะคะว่างูคืออะไร
เราไปฟังการวิเคราะห์จาก
พอดแคสต์โลกคือละคร The Standard Pop กันค่ะ
พอดแคสต์โลกคือละครของ The Standard Pop กันครับ